แข็งแรงอึดทนทาน ต้องน้องเทลเด็กบุรีรัมย์ครับผม สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้บอกลามาเอาฟืนครับ
เอาฟืนไปหยังครับ
เอาฟืนผมมีฟืนดังไฟหรอกครับ ก็เลยมาเอาฟืนนี่ครับ มื้อนี้บักลามาเอาฟืนไปให้อีตากับอียายครับทุกคน เห็นจมว่าฟืนเบิดฟืนเบิดครับ พอหลานได้ยินปุ๊บหลานก็มาเอาให้เลยเนาะ
อะไร
หลานก็เป็นตาฮักเป็นตาฮักแหม
บวกกัน
ว่าแต่ยายเว้าปุ๊บก็มาเอาโหลดแล้วเนาะ
หักก็ดิ ระวังนะลูก โอ้โห เก่งมากเลย
ยายบอกหลาแล้วมักใส่ฟืนครับ เตากงเตาแก๊สนี่บ่มักใส่ปานใดดอกครับ จากบ่มักใส่ฮึขี้ถี่บ่ฮู้ ย่านเงินเบิดนั่นนะ ย่านได้เปลี่ยนแก๊สตุนั่นตัวเนาะ ผู้เฒ่าก็เป็นแบบนี้แหละครับมักขี้งกครับแต่ว่าหลานขอเท่าใดน่ะเฝ้าจกโลดแล้วเนาะ แต่ว่าก็จกไปจมไปครับ จมว่าบ่มีบ่มีล่ะครับ แต่ก็ให้คือเก่า <laughs> เวลาฟืนเบิดบักหลาก็จะมาเอาแบบนี้แหละครับ บางทีก็มากับแม่สองคนบางทีก็มากับยายครับ รอบนี้มากับพ่อครับ รอบนี้ยายจมว่าบ่มีแฮงครับบักหลาก็บ่ให้มานั่นแหล้ว บักหลาก็ย้านยายเมื่อยเนาะครับ เฒ่าก็เฒ่าเฒ่าครับ พักผ่อนอยู่บ้านล่ะดีแล้วจักสิมาเฮ็ดหยัง มาขนฟืนซอยกันสามคนแป๊บเดียวก็แล้วล่ะครับ แม่ก็เอาซอยอยู่เด้ครับแต่ว่าแม่น่ะบ่ชอบได้ถ่ายคลิปแม่ครับ แม่ก็ว่าแม่ก็อ้วนแม่ก็บ่สวยแม่ก็บ่อยากถ่าย <laughs> แม่ก็เลยแบบอยากอายกล้องน่ะนะครับ ฟังแต่เสียงแม่ก็พอแล้วครับเดี๋ยวพากันเห็นหน้าแม่แล้วสิพากันตกใจครับ <laughs> บักหลาก็ได้เนาะจะแม่นเว้าบาปแม่คักเนาะ บักหลาก็เว้าหยอกๆแม่ซื่อๆดอกครับ แม่บักหลาก็สวยสวยคือหยังนี่ครับ <laughs> แม่สวยอีหลีอื้อมาสวยจังไดคือหัวเราะคักแน่แท้ มาเอาฟืนครับบ่ได้มาลักยางเพิ่นดอกเด้อ เหยียบแม่นลมปากแตกครับทุกคน ผากไปผากมาก็รู้สึกเมื่อยปากแล้วล่ะครับ แต่ว่าถ้าบ่เว้าก็ย้านทุกคนคิดฮอดเสียงบักหลานั่นแหม เสียงเป็นตาฮักเป็นตาฮักแบบนี้นั่นนะ เดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ มึงบักหล้าขนฟืนก่อนครับ เมื่อยครับ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน ไผว่าใจดี ผู้ใดว่าใจดี เด็กๆ ก็ไม่ซุกซน ก็บ่ซนแล้ว นักเรียนเป็นตาฮักเนาะ พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปโรงเรียน แม่นชอบบ่ล่ะ บักหล้าว่าขี้คร้านมากกว่านะ <laughs> เมื่อยแล้วครับ บักหล้าขอหยุดการพากย์เสียงแล้วนะครับ บ่พากย์เสียงกับมึงบักหล้าแน่เด้อครับ มึงคนน่าฮักแน่เด้อครับ บ๊ายบายครับ แต่ว่ามีเสียงอยู่ในคลิปดอกครับ นิดหน่อยครับ ยุคนี้ยุคประหยัดครับ ใช้ฟืนดีกว่าครับ บ่ใช้แก๊สครับ แต่ว่าบ่ใช้ก็ใช้อยู่ดอกครับ น้อยๆ ครับ
ฮะ หนา เอาทำไมกับพ่อ
โอ้ บ่ได้ตั้งใจ
หลาเฮ็ดอีหยัง
หลาแหย่ฮูดักพ่อ
บักหล้าว่าหยังเกาะ บ่ได้ตั้งใจ
ตดใส่โลด เนี่ยหำเงิน
เดี๋ยวเขาแหย่เจ้าของคืนเด้ เฮ็ดจั่งใด
แหย่ว่าสิ
แม่ก็ว่าแม่ไปใส่ แม่ไปใส่ แม่ไปเอาคืน
ไปจ๋าไม่ทำนี่เป็นหยังสิแบกบ่ไหวบ่นะ
คือว่าแบกไหว คือลากเอา
หำน้อยๆ นี่แม่ ขอเอาไปทอดกินซะบ่ดึง
มันอยู่ไป ว่ากันหำน้อยซินะ
บ่แม่นหำเจ้าของบ่ เป็นตาทอดน่ะ ฮะ หำอ่อนๆ ตัวทอดแซ่บแม่นบ่ แม่นเนาะ
เอาหำพ่อทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย อร่อย
บ่แม่นปลาหมึกนี่ มาจิ้มซีฟู้ด
เต็มแรงภาษาป่านั้นตัวที่อยู่เฮ็ดอีหยังน่ะ แข็งแรงอึดทนทาน ต้องน้องเทล เด็กบุรีรัมย์ครับผม ฟืนเต็มรถอยู่ครับ ไปอยู่ไว้ครับ เอาพ่อใหญ่อันนี้มือใดสิพ่อจักเกียน บ่แม่นสิบ่ได้ขี่จักรยานแล้วบ่บุญ
โอ้ ขี่จักรยานใหม่อะนะ ไปเสร็จแล้ว
บ่ต้องบ่ต้อง
เออครับครับครับ อ่ะ เอางานด้วย
ทุกคนทางเกือบแตกครับ ดีนะอันปากก็แตกพร้อม
มันย่องหลายแม่นบ่
มามึงตั้งขับปฏิแข็งแรงขนาดไหน
เอาลุย เออเลี้ยวซ้ายตัวมันได้เข้าป่า
ตลก
ออกตัวแรง
แพ้บอกมาขึ้นได้แล้ว
ผู้ใดคือเก่งกว่า ป้าดอยู่ผู้เดียวอีก โอ้โหโอ้โห ต้องธรรมดาด้วยแหละ โอ้มาสิ เอาลง
ก็พากันนั่งอยู่ซื่อๆไปหยังนั่นนี่ ก็บอกว่าเดี๋ยวสิเอาลงให้เดี๋ยวสิเอาลงให้อันเฝ้าคักเฝ้าแน่จักว่าเฝ้าอีหยัง
เนาะ
โอ้ยจะหอมหลานเนาะ
แม่น เออนั่งอยู่จังซี่ละดีแล้วเดี๋ยวสิเอาลงเองดอก
น่าจะหวานว่ะ ไป บอกลูกว่ามันพอไปแล้ว
เอาปืนน้องหายตากับยายเสร็จแล้วครับจังจันบอกลากระตุกจิกแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทั้งนี้ได้เลยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ เจอกัน เจอกันหมู่ลุ้นนะครับ
อิหยังมือลุ้น ฮะ อิหยังคือมือลุ้น มือต่อไป
เจอกันมือต่อไปนะครับ